ตั้งค่าหน้าโปรไฟล์บน TikTok เยาเห็นหลายคนนะคะที่ยังไม่ได้สร้างกันเลย ยังเป็น username ที่เป็นตัวเลขอยู่เลยนะคะ วันนี้เยาเอาความรู้ตรงนี้มาส่งต่อให้กับทุกคนแล้ว หรือเด็กๆน้องๆที่ยังไม่ได้ตั้งค่าบนหน้าโปรไฟล์ของ TikTok สามารถเรียนรู้จากคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เข้ามาที่แอป TikTok ของเรานะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกที่คำว่าโปรไฟล์ค่ะ เราจะทำการตั้งค่า 3 จุดตรงนี้นะคะ
ให้เราคลิกไปที่แก้ไขโปรไฟล์ได้เลยค่ะ
เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วให้เราทำการใส่ชื่อได้เลยค่ะ ชื่อตรงนี้จะโชว์อยู่บนรูปโปรไฟล์นะคะ เมื่อใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้งานจะแสดงผลอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ จากนั้นให้เราใส่ประวัติของเราได้เลยนะคะ เราคือใคร เราสามารถใส่อธิบายตัวตนของเราตรงประวัติช่องนี้ได้เลยค่ะ เท่านี้ก็ได้รูปแบบที่ครบสมบูรณ์ในการตั้งค่ารูปโปรไฟล์บน TikTok แล้วค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการตั้งค่าบนหน้า TikTok ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์ ฝากกดแชร์ คลิปนี้ให้กับคนที่ยังไม่ได้สร้างโปรไฟล์หน้า TikTok ให้เพื่อนได้รับทราบกันว่าทำอย่างไร